กราบเรียนอาจารย์ที่ปรึกษา และอาจารย์ที่ปรึกษาร่วมทั้งสองท่าน ดิฉันชื่อนางสาว BENJAMAS KAEWSIRI รหัสนักศึกษา 5935512052 วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอในหัวข้อ ระบบยืมคืนหนังสืออัตโนมัติค่ะ หัวข้อที่จะทำการนำเสนอในวันนี้จะประกอบไปด้วย 1. วัตถุประสงค์ของโครงงาน 2. รายละเอียดของโครงงาน 3. ผลการดำเนินงาน 4. สรุปผลการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานของ QR Code 2. เพื่อศึกษาเรียนรู้การสร้างแอปพลิเคชันยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ 3. เพื่อช่วยในการแจ้งเตือนการยืมคืนหนังสือของผู้ใช้ 4. เพื่อช่วยลดภาระของพนักงานหรือบรรณารักษ์ในการกรอกข้อมูลลงได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นรายละเอียดของโครงงานนะคะ 1. ขอบเขตของโครงงาน 2. ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 3. โครงสร้างการทำงานของระบบ ขอบเขตของโครงงาน 1. สร้างฐานข้อมูลในการเก็บข้อมูลต่างๆของหนังสือได้ 2. สร้างแอปพลิเคชันในการยืมคืนหนังสือได้ 3. สร้างแอปพลิเคชันในการแจ้งเตือนการยืมคืนหนังสือได้ 4. สร้างหน้าแนะนำหนังสือในแอปพลิเคชันได้ 5. สร้างหน้าแอปพลิเคชันในการสแกน QR Code ได้ 6. สร้างหน้าคืนหนังสือได้ 7. สร้างหน้าประวัติการยืมคืนหนังสือได้ 8. สร้างหน้ารายละเอียดของหนังสือได้ 9. สร้างหน้าแอปพลิเคชันในการดูหนังสือออนไลน์ได้ 10. สร้างหน้าแก้ไขประวัติของผู้ใช้ได้ 11. สร้างแอปพลิเคชันในการยืมคืนหนังสือได้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ 1. สามารถเพิ่มความสะดวกในการแจ้งเตือนยืมคืนหนังสือของนักศึกษาหรือบุคลากรได้ 2. สามารถลดภาระของบรรณารักษ์หรือพนักงานในการกรอกข้อมูลลงได้ 3. สามารถช่วยให้ผู้ใช้ป้องกันการลืมคืนหนังสือได้ 4. สามารถเพิ่มความสะดวกในการอ่านหนังสือออนไลน์ได้ 5. สามารถเพิ่มความสะดวกในการยืมคืนหนังสือได้ 6. สามารถเพิ่มความสะดวกในการใช้งานแอปพลิเคชันได้ ต่อไป 7. สามารถเพิ่มความสะดวกในการดูประวัติการยืมคืนหนังสือได้ 8. สามารถเพิ่มความสะดวกในการดูหนังสือใหม่ๆได้ 9. สามารถเพิ่มความสะดวกในการค้นหาหนังสือค่ะ ต่อมาจะพูดในหัวข้อเรื่องโครงสร้างของระบบนะคะ โครงสร้างของระบบยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ มีการทำงานผ่านการสแกน QR Code ซึ่ง QR Code นั้นจะทำการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลเข้ามาเพื่อทำการวิเคราะห์ข้อมูล ว่าข้อมูลที่ได้จากการสแกน QR Code นั้นตรงกับฐานข้อมูลดังกล่าวหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วว่าข้อมูลนั้นตรงกับฐานข้อมูล ก็จะนำมาแสดงผ่านเว็บเบราว์เซอร์ จากนั้นให้พนักงานหรือบรรณารักษ์ทำการตรวจสอบว่าผู้ใช้ได้ยืมคืนหนังสือไปเมื่อวันที่เท่าไหร่ เมื่อทราบข้อมูลของผู้ใช้แล้ว ให้บรรณารักษ์หรือพนักงานทำการบันทึกข้อมูลลงไปในฐานข้อมูล แล้วผู้ใช้ก็สามารถที่จะรู้วันยืมคืนหนังสือผ่านแอปพลิเคชันได้ โดยจะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันของระบบยืมคืนหนังสือนะคะ ผลการดำเนินงาน หน้าล็อกอินของแอปพลิเคชัน หน้า Register ของแอปพลิเคชัน หน้า Book New ของแอปพลิเคชัน หน้า PDF Book ของแอปพลิเคชัน หน้า Show Detail Book ของแอปพลิเคชัน หน้า Information Profile ของแอปพลิเคชัน นี่จะเป็นหน้า Register ของแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งถ้าหากผู้ใช้ต้องการที่จะลงชื่อเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน โดยที่ผู้ใช้ยังไม่มีข้อมูลบัญชี ก็จะต้องทำการลงทะเบียน โดยการกรอกข้อมูล รหัสนักศึกษา ชื่อ อีเมล แล้วก็ password นะคะ โดยข้อมูลต่างๆที่ผู้ใช้ได้ทำการลงทะเบียนไปเนี่ย จะดึงข้อมูลต่างๆเนี่ยลงไปในฐานข้อมูลนะคะ หน้าล็อกอินของแอปพลิเคชัน เมื่อผู้ใช้ได้ทำการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบแล้ว ก็จะมาทำการกรอกอีเมลแล้วก็ password เพื่อลงชื่อเข้าใช้งานนะคะ หน้า Book New ของแอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นหน้าแนะนำหนังสือให้กับผู้ใช้นะคะ โดยจะมีรูปภาพและชื่อหนังสือในการให้ผู้ใช้เลือกเข้าไปดูหนังสือต่างๆค่ะ หน้า PDF Book ของแอปพลิเคชัน จะเป็นหน้าที่ผู้ใช้ได้ทำการเลือกหนังสือจากหน้า Book New แล้ว เพื่อทำการดูหนังสือออนไลน์นะคะ โดยที่ผู้ใช้ต้องทำการคลิกเข้าไปตรงรูปที่ผู้ใช้ต้องการอ่านหนังสือ โดยจะทำการเปิดหนังสือออนไลน์ขึ้นมา เพื่อสามารถที่จะดูหนังสือออนไลน์ได้ค่ะ หน้า Show Detail Book ของแอปพลิเคชันนะคะ จะเป็นหน้าที่โชว์รายละเอียดต่างๆของหนังสือ โดยจะประกอบไปด้วยชื่อหนังสือ ชื่อผู้แต่ง แล้วก็จำนวนหน้าค่ะ อาทิเช่น เราเลือก หนังสือ 50 วิธีเรียนดีเราทำได้ โดยจะมีชื่อผู้แต่งชื่อปาร์คเชน จำนวนหน้า 294 หน้าค่ะ หน้า Information Profile ของแอปพลิเคชัน จะเป็นหน้าที่ผู้ใช้จะสามารถทำการแก้ไขชื่อโปรไฟล์ของผู้ใช้ได้ โดยที่ผู้ใช้จะต้องทำการกดตรงปุ่มดินสอนี้นะคะ เช่นสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนจากชื่อ 1 ให้เป็น BENJAMAS เราจะกดตรงปุ่มดินสอ แล้วก็ทำการลบ ชื่อเปลี่ยนเป็น BENJAMAS ได้ค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน ผู้ใช้สามารถเข้าใช้งานแอปพลิเคชันยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ ผู้ใช้สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของหนังสือออนไลน์ได้ในแอปพลิเคชันยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ ผู้ใช้สามารถลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชันยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ ได้หากยังไม่มีข้อมูลบัญชี ผู้ใช้สามารถเข้าไปแก้ไขชื่อโปรไฟล์ในแอปพลิเคชันได้ ผู้ใช้สามารถเข้าไปดูหนังสือใหม่ๆได้ในแอปพลิเคชันยืมคืนหนังสืออัตโนมัติ นี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ